สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งครับ มาอัดปุ๋ยนะครับ เอาน้ำปุ๋ยใส่ถังนะครับ อัดเข้าท่อนะครับ ใส่ถังพ่นยา อัดเข้าท่อนะครับ บักอึก็หน่วยประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หน่วยประมาณนี้ครับ ประมาณโลกว่าๆ นะครับ โลหนึ่งถึงโลกว่าๆ นะครับ บ่ถึงโลก็มีนะครับ บางหน่วยก็หล่นนะครับ ผมใส่ปุ๋ยไวโพดนะครับ เดี๋ยวก่อนใส่ 15-0-0 ไปหน่วย ลูกก็ร่วงไปเยอะนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นนำใบมันหนาโพดก็บ่รู้ หรือแมลงวันทองนะครับ แต่ก็มีส่วนทุกอย่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นหน่วยนี้ก็เจอแมงวันทองนะครับ ครับ แมงวันทองเจาะนะครับ จะปิดไปก็จักจะเอาไปเฮ็ดหยังกินนะครับ เลยปล่อยไว้ แล้วแบบนี้ก็ผสมทีหลังนะครับ เป็นหน่วยที่สองนะครับ ของหน่วยนี้นะครับ หน่วยนี้เป็นหน่วยที่สองครับ ลองจ่งไว้ก่อนนะครับ มันจะเป็นลักษณะใดนะครับ ไม่คิดว่าจะบ่ใหญ่หรอก <coughs> นี่ครับ หนาเลยครับ หนาตึ๊บเลย แต่ว่าลูกก็บ่สมบูรณ์นะครับเนาะ ตัดยอดนะครับเนาะ อัปเดตนะครับ ตัดยอดก็บ่ดีนะครับ ดีในบ่ดีก็แล้วแต่คนจัดการได้นะครับ สำหรับผมมันตัดยอดแล้วระยะแถวมันถี่ชิดโพดนะครับเนาะ ร่องก็ชิด ต้นก็ถี่นะครับ พอตัดยอดแล้วใบหนาเกินนะครับ เข้าผสมเกสรก็ยากนะครับ ดอกตัวผู้ก็นานมากนะครับ เฮ็ดให้เสียนะครับ แสงบ่พอนะครับ การผสมเกสรบ่ติดนะครับ ข้อเสียในการตัดยอดนะครับ ตัดยอดได้ก็ต้องเลือกไว้ให้ได้สามยอดนะครับ ห้ามเกินนี้นะครับ 4 คูณ ระยะแถวคู่นะครับ แถวคู่ 5 คูณ 90 เซนนะครับ 5 เมตรคูณ 90 เซน ตัดยอดได้ครับ จ่งไว้สามยอดได้นะครับ จ่งไว้แค่สามยอดนะครับ แค่นั้น ห้ามเกิน ห้ามมากกว่านี้นะครับ แถวคู่นะครับ จะเห็นได้ว่าสำหรับพันธุ์ลายข้าวตอกนะครับ ตัดยอดได้นะครับ แต่ว่าพันธุ์หนักบ่แนะนำให้ตัดยอดนะครับ พันธุ์หนักให้แนะนำให้ปลูกเป็น <coughs> 5 เมตร คูณ 60 เซนนะครับ พันธุ์หนักเอาไว้เถาเดียวบ่ต้องตัดนะครับ ตัดยอดแขนงถิ่มให้เบิดนะครับ จ่งไว้เถาละยอด ยอดเดียวนะครับ ยอดหลักยอดเดียวนะครับ มันจะได้หน่วยใหญ่นะครับ ตามที่ประสบการณ์ที่เทสมานะครับเนาะ ต้นใดที่มันเครือเดียวบ่ได้ตัดยอดนี่ มันจะหน่วยใหญ่นะครับ ซุมที่ตัดยอดนี่ โอกาสหน่วยน้อยแล้วก็ผสมยากนะครับ ลูกดกก็จริงนะครับ ช่วงเป็นดอก แต่ว่าเขาผสมมาแล้วนะครับ ถ้าต้นบ่สมบูรณ์ระยะห่างบ่ได้อีหลีนะครับ ปุ๋ยบ่ถึงอีหลี ตัดยอดนี่เป็นการดึงนะครับ ได้ผลผลิตอาจจะได้หลายหน่วยนะครับ ถ้ามันติดเบิดนะครับ ได้หลายกว่าแน่นอน กว่าบ่ตัดยอดแน่นอนครับ แต่ว่าถ้ามันบ่ติด มันจะได้น้อยกว่าตัดยอดอย่างหลายเลยครับ เพราะว่าลูกของเขาน่ะ จากที่เขาจะได้ลูกละ 3 โลจั่งซี้นะครับเนาะ เขาก็มาเหลือลูกละแค่กิโลเดียวนะครับ ต้นละสองลูกก็ได้ 2 กิโล หรือกิโลกว่าก็ได้ 3 กิโลนะครับ ถ้าเอาไว้ลูกเดียวอาจจะได้ถึง 4 กิโลหรือ 5 กิโลนะครับ อย่างน้อยก็สิเป็น 3 กิโลนะครับ ต่อลูกต่อต้นนะครับ อย่างบ่งามเลยนะครับ แต่ว่าพอเรามาตัดยอดนี่ มันเฮ็ดให้ผลผลิตเราเสียนะครับ บ่ดีนะครับ มันชิดนะครับ ถ้าตัดยอดก็คือต้องระยะห่างนี่ต้องได้นะครับ แล้วก็มีดอกตัวผู้สำรองนะครับ ให้ปลูกไว้จัก 50 ต้นนะครับ ปลูกอยู่ไกลๆเลยนะครับ ปลูกอยู่ไกลกัน อยู่สวนไกลๆกัน หรือว่าปลูกนำบ้านนำหยังก็ได้ครับ ให้ปลูกไว้ เพื่อว่าสิเอาดอกตัวผู้มาผสมนะครับ เพราะว่าหมากชุดแรกนี่ มันจะหนานะครับ พอหนาแล้วเราบ่ได้สมชุดแรกนะ ช่วงที่ใบเขายังบ่ทันคุมนะ เขาจะติดง่ายนะครับ หมากชุดแรก ติดง่ายนะครับ ผสมคือติดเกือบ 100% เลยนะครับ 99% เลยครับ แล้วก็ไอ้แมลงวันทองก็จะยังบ่รู้นะครับ แมลงวันทองจะยังบ่รู้ ลูกก็จะแก่ก่อนที่แมลงวันทองจะมาเจาะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราผสมหมากสองหมากสามนะครับ หมากที่สามนี่คือบ่ใหญ่นะครับ ใหญ่ได้ก็คือที่เห็นนะครับ เพราะหมากแรกเรามันก็ติดไปแล้วนะครับ หมากที่สองที่สามนี่ หมากที่สองก็ถือว่าได้อยู่ครับ ใหญ่อยู่ แต่ว่าหมากที่สามนี่ 100% นะครับ บ่ได้ทรงนะครับ